กาโม
โม
ละเพปุตตัง
ละเพปุตัง ทะนากาโม ละเพทานังอธิกาย
ละเพ
กายายายะเทมนังปิยตังสุตวะอิติปิโสภควะยัง ราชโนสาวิสุวรรณโนมุนานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชะชะสันนากตาหุตา
ชยา ดีๆ
เชตมะมะนังสวะหานัง ตุสัจจะทังหัง เมบิงสุนาตาปา ตังหังกลาตุโยพุทธาอัตถวิสตินายกา
ตัน สัพเพ
เปปติที่ตามมหัง พุทโธ
มัทธเกเต
มัทเกเตมุนิสารา สิสีปฏิที่ตรงมหัง พุทโธธรรมโมทาวิโรจนิสังโฆปฏิที่ตรงมหัง อุเลสะภัคคุณากโล หาทะเยเมอนุโท สาริปุโตจะทักขิเน กุณหันโยปิภาคะสังมิสุริโยวะปะทัง
โกณฑัญโญ
ตะโลนิสิโนสีสัมปุนโนโสภิโตมุนิบุงภาว
เอาใหม่ กุมาละ
กัสสปุถิโลมเหสิจิโรวาทโกแม่วันนี้ไท
โส
ไทเกอร์ได้บวชที่ไหนแล้วอ่ะ
โสไมหังท่องให้จบ
วัด
โส
โสไมหัง วัทะเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะ
อุ
อุปาลินันทสีวลีเทลาปัญจอินาชาตานะละเตติละกามะมะ
เส
เสสา สีติ มหาเถระชิต
วิชิ
วะ วิชิตาชินาสาวกาเอ เตสีติ มหาเถระ
มหา
ชิตวันตุ ชิโนลาสาชะนันดาเสเตเชนะ อังหมังเคสุสันทิตานัตนานังปุระโตอาสิ วะเม
ทักขิเน
ทักขิเน เมตสุตตัง
ทะชัก เอาใหม่ ทะชักคัง
ทัชคัง บัชโตอาสิ
วา
วาเมอังคุ
อัง มา
จะ
มาละกัง
มะกัง
ขัน ขันทะ
คัน
ขันทะ ต่อสิ
กันทะ
โมละปริตตจะ
โม ละปาลิตะจะ
อะไร
อาดานาปิยสุตกัง อากาเสชะทังนังอาสิเสสา ปากาลา
ปากาละสันทิตา
ตา
สันทิตา
สันทิตา
ชินานา
หินานา
นาวะ
นาว
สังยุตตา
สัญยุตา
สัตต
สัตตปะกะ
ลัง
ลังกตา วาตปิตาลิชันชาตา พาหิราชตุปัทวา
สาธ
สา
ุ
ธุ
อ่ะ ยกมือบ๊ายบาย จบแล้วค่ะ
บ๊ายบาย.